เอ๊ะ ก็น่าจะทะเลละมั้ง ช่วงปิดเทอมฤดูร้อน
มินตี้ฝันเห็นโรงเรียนรัสเซียบัลเล่
มารีไปบ้าน
แก๊งปิงรักยายจอมป่วนรักจีวเพชรอัญมณีมหัศจรรย์ สาวน้อยนักบัลเล่ที่สวยที่สุดอยากเป็นพรีบัลเล่อีแซมอร่อยโดยหุยเพ่งเท อันนี้ไงคนนี้เด็กหญิงนิตยาแซ่เตินคนนี้เด็กหญิงนิชกรานสว่างสวาน คนนี้เด็กหญิงจิดาพรแซ่ย่างคนนี้เด็กหญิงพิชยาแซ่ลิ่ว เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านปันท่าเหมือนไทยสตีเดสเก็ตฟลูช็อตแม่มันกับปันปัน
สม
นิธนาธานิชุติการ
น่ารักมาก
สาวน้อยนักบัลเล่สีขาว นาทีนี้ว่าจะได้
อะไร
สาวน้อยนักบัลเล่รวม4คน สาวสาวเต้นบัลเล่แสนสวยน่ารักมาก
ไปได้
เหมือนกับเป็นโรงเรียนรัสเซียบัลเล่ ดูภายนอกจะมีนิสัยเหมือนกับพรีบัลเล่อีแซมอัพโหลดโดย หุยเพงเท
ว่ายน้ำ10 กิโล วิ่ง15 กิโลแบบนี้ใครจะทนไหวอะ
มิตตี้รักปิ๊งรักยายจอมป่วนซีเครตจูจูเกิลส์ถ้ามีจูจูเป็นพี่เนยอันนี้เฟซอยู่บ้านน้ำยวนไง โรซ่าเป็นวุ้นโมย่าลิลี่เป็นวิมไงนี่วันนี้คือกันสอนกับชนะพาและสลาด้าน้ำโป๊บกระต่ายเป็นสุกิจแซ่จ๋าวและล่าเต่าเป็นรัตภูแซ่ลี สามีติตราทำร้ายปุกก้าหมวยซ่าจอมซนและล่าปุกก้าเวฟโป๊บการูเป็นบีเอ็มเบบีร้องไห้เดี๋ยวดาบาบี้ด่าเบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย
ว่าต้องไปช่วยที่ร้านริมทะเล
สาวน้อยนักบัลเล่ประเทศเกาหลี เห็นไหมแกปิ้งระยะจอมปวดเล่นกับเจียวแพ้ยามณีมหัศจรรย์ สาวน้อยนักบัลเล่ ฟังเพลงเคป๊อปสวยและน่ารักมาก โรงเรียนรัสเซียบัลเล่ที่สวยที่สุดในโลกสาวกระช่างห้องและสลาดน้ำ บัลเล่ แปลว่าบัลเล่
ไปที่ร้านริมทะเล ส่วนตอนเช้ากับเย็น
วิแก้มแดงเจ้าหญิงน่ารักใจดี
ด้วยสินะแบบนั้นก็ซ้อมอีกน้อยสิ ไหนๆ
อยากได้เกมจูจูนี้ง่ายจัง
ดีไหมล่ะ
อัดวิดีโอว่าสว่างกันเลยกันและสลาดน้ำ
ใช่ไหมน่าจะขอยืมห้องสักห้อง
เอเปกกับแพรวกำลังเล่นสไลเดอร์น้ำนี่สาวสาวสาวไง เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารักเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมันร้าย เด็กผู้ชายอีหล่อแบบบอสอบเด็กผู้หญิงนางฟ้าวิซอนทีม
งั้นตามนี้เลยนะ งั้นพรุ่งนี้ตอนตี 4ไปรวม
เคทพักเป็นพาตรีปราณีตพลกรังวันเกิด 13 พฤศจิกายน โอลิเวียพักเป็น อาทิตยาบุรณัท วันเกิด 10 เมษายน นาตาลีภาคเป็นทัศเพลินตอนเสรีสกุลพัฒน์ วันเกิด 28 สิงหาคม เอลิซาเบธภาพเป็นนภัสบริสุทธิ์วันเกิด 6 ตุลาคม สาวน้อยนักบัลเล่ต์รีบอลเลตอีซามน่ารักที่สุดในโลก สีสาวเต้นบัลเล่ต์แสนสวยได้แก่เคสเสียงผ้าเด็กหญิงนิตยาแซ่เติน โอลิเวียเสียงผ้าเด็กหญิงนิชกราสว่างสวรรค์ นาตาลีเสียงผ้าเด็กหญิงเจดาพรแซ่ย่าง เอลิซาเบธเสียงผ้าเด็กหญิงพิมชยาแซ่ลิ่ว พวกทุกคนกำลังทำอะไรอยู่หรอฮะ ทำอะไรอยู่หรอฮะสาว สาวน้อยนักบัลเล่ต์ที่สวยที่สุดอยากเป็นโคโค่ 3D ปีแล้วสาวไงอาทิตย์ไปกับใครและสไลเดอร์น้ำเฮ้ยมันทำได้เหรอเก่งก็ไม่ก็ทำไม่ได้เดี๋ยวโดนครูตีทำยังไงดีล่ะ เอวาพาเป็นบุญราศีสายวันวันเกิด 2 กันยายนเห็นไหมเอวาเสียพ่อเด็กหญิงวรการพรหมเทพเอวาอยู่กับสายวรพัฒน์ ทั้งมีสารผ้าเป็นอิงอาทิยบุรณันวันเกิดของเขาวันที่ 26 มกราคมสารเสียงผ้าพัทรพลแซ่จ่าอยู่หมู่ 10ดูภายนอกจะมีหน้าตาเหมือนกับเฮโลเคนโก้ ฝัน เฮโลเคนโก้ไมเคิลเบกับเฮโลเคนโก้เอมี่เบียนฮิป คิมยุกยอมเล่นกับแพกอยอนนี่กอนนี่แกน สารเป็นอิงอาทิตยา
คนกรุงสินะ สู้ไม่ได้แน่ ถ้ายอมก้มหัวซิโรราเป็นคนกรุง
เอวาเป็นบุญราศี
จะยอมแพ้ให้เรา
ดูภายนอกจะมีนิสัยเหมือนกับอาเจียกาซา ข้าพเจ้า ที่เป็นสุชาดีกับสาวนีเปียบ อาเจียกาซาดูเหมือนกับเป็นสุชาดีกับสาวนีเปียบ
พวกคุณใช้สิ่งนั้นเรียกลูก
แก๊งสาวๆเต้นบัลเล่ต์เพลงสวรรค์เล็กเพลงที่ชายโคสกาย สาวน้อยเต้นบัลเล่ต์เก่งมากอยากได้สวรรค์เล็กนี้ง่ายจังสาวกระชาพาและเสือด้านน้ำป๊บ บีเอ็มและลาเวส
ทำไมเขาถึงเอาจริงเอาจังนักล่ะเมื่อก่อนเจออะไรมาหรือเปล่าล่ะ
ปันปันบีเจเบบี้บ๊อบริฟนอนหลับไม่น่ารักทำแบบนี้แม่หน้าตาทั้งสามมากับไว้กับไม้แซงกาตอนเปียก ไม่อยากกินผักไดโนเสาร์ทั้งสามไม่อยากกินผัก ไดโนเสาร์ทั้งสามไปเที่ยวสวนสัตว์ฟาร์ม
ชุดว่ายน้ำคุณลูกค้า
เบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย
เปลี่ยนท่าทางไปเลยค่ะ หน้าตา
สามีติตรา
ท่าทางนี่คือ
ทำร้ายนัทยาทวินส์ทำเหมือนกับฟรุตตี้บอลซัมเปียก โป๊กกะและล่าแปลงร่างเป็นปุกก้าหมวยซ่าจอมซนและล่าปุกก้าเวฟ ป้อม การูเป็นบีเอ็ม
น่าสนุกนะเดี๋ยวจะสำแดงให้
เบบีร้องไห้เดี๋ยวดาวบาร์บี้ตีเบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย เดี๋ยวบาร์บี้เป็นนางมันร้ายใส่เด็ก เบบีร้องไห้เดี๋ยวดาวบาร์บี้จัดการเดี๋ยวดาวบาร์บี้ตีทำยังไงดีล่ะ และล่าเบบีเด็กผู้หญิง ป๊บเบบีเด็กผู้ชาย ปุกก้าเป็นเด็กผู้หญิงไม่น่ารักถ้าเหมือนกับฟรุตตี้บาวซ้อมเปียกได้ยินเสียงปุกก้าปุกก้าไม่น่ารักเหมือนกับฟรุตตี้บาวซ้อมเปียกหน้าตาเหมือนหมวยเปียก ระบายสีบัลเล่ คนนี้ตาไง อาที่เอกับวอลลี่เล่สลาเดอร์น้ำนิสอนชัยนิชาพาซาย่าง นิวัสพรนิชุติการเอเปกับพระและสลาเดอร์น้ำ ป๊บน้องเป็ดอินดี้ลาล่าแพรวา ภาพระบายสีบัลเล่สวยจัง
แบบนี้ไลล่าก็หมดเรื่องแล้วล่ะมั้ง ระยะอย่างนั้นจริงๆนะ
ป๊บกับลาล่าเป็นปุกก้าหมวยซ่าจอมซน เพลงเสียงสวยและน่ารักมากของสาวๆฝันเห็นนามิดะคุณตามหาสาวๆกันนามิดะคุณจะร้องไห้อีกทำแบบนี้นะก๊อปเปียบอร่อยจังงอนามิดะคุงชมพูกับริเซ่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย สาวๆตกใจแทบแย่แล้วล่ะนามิดะคุงตามหาสาวๆกัน ป๊บ น้องเป็ดอินดี้ ลาล่าแพรวา สอนกับชนภาและสลาด้าน้ำเอเปกับพระและสลาด้าน้ำดูสิลาล่าไปขี้แวะแล้ว
ใช่นะ ร่างกายทั้งหมดเลย
อันนี้ใครคนนี้ชื่อ เด็กผู้หญิงทั้งสองเต้นบัลเล่ต์สวยและน่ารักมาก
ลิตเติ้ลเดมอนนี่นะไม่ใช่แล้วสินะ นี่สาวๆวันนี้มีแขกอื่นมาพักด้วยห้ามส่งเสียงเอะอะกันเด็ดขาดเชียวนะ
นี่เพชรนี่ไมมิน
อ่าน
ระบายสีเจ้าหญิงนักบัลเล่ต์ที่สวยที่สุด และลงสีให้สวยงาม
ดูเหลือเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มิตตี้รักจูจูที่สุดในโลกแก่16หญิงแฟนอยู่บ้านน้ำยวน
ตกสวรรค์อ่านไม่ออกเลย
นิวัสพลนิชุติการเอเปกับพระและสลาเดอร์น้ำ อาทิเอกับโบลี่และสลาเดอร์น้ำ นิสอนชัยนิชาพาซาย่างเอเปกับพระและสลาเดอร์น้ำ เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายเป็นสิงโตเด็กผู้ชายแปลงร่างเป็นนางมันร้ายเด็กผู้ชายผีหลอกทำเหมือนกับฟรุตตี้บอลซ่อมเปียกเด็กผู้หญิงนางฟ้าทำเหมือนกับฟรุตตี้ซอนทีมเปียก ภาพระบายสีเจ้าหญิงนักบัลเล่ต์
ใส่อะไรลงไปบ้างเนี่ย ชานี่
สารภาพเป็นอิงอธิยาบุรณะวันเกิด26 มกราคม
นี่แล้วนะพวกเศรษฐี
วันนี้เพนไง วันนี้กายาละไงวันนี้เพนไง
ว่าเราคิดเยอะหลายๆแบบนะหรือไม่ก็ต้องภาษาอังกฤษจากนิดนึงถึงจะได้เพลงดีๆสินะว่าเราคิดเยอะหลายๆแบบนะหรือไม่ก็ต้องภาษาอังกฤษจากนิดนึงถึงจะได้เพลงดีๆสินะ
วันนี้กายาละไง สวยมากจ้ะสองสาวเต้นบัลเล่ต์น่ารักที่สุดในโลกนี่เพนนี่ไมมิน นิสอนชานิทาพาซายางเอเปกับพระและสลาดานาน เทนนอนร้องเพลงกับมอสมันมีนุชบ่นมากนุชกับการกลัวเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องนุชน่ารักมอสไม่น่ารัก
ว่าสิ่งไหน สำคัญกว่ากัน
มินตี้พูด ทำมาภาพเป็นแก่นทันวาพาเดียมนาจ อิงอาทิตย์ยาบุรณนายเดียวใช้ฉลองยามาทำแบบนี้โมโหโมยาเปียบสอนกันท้าพาและเสือด้านน้ำ สองสาวเต้นบัลเล่ต์สวยและน่ารัก ทั้งมีเพนทั้งมีไมมิน สองสาวนักบัลเล่ต์รับดอกไม้สวยๆ
จะไปไหนเหรอ สิ่งสำคัญน่ะเหรอ แต่เขียนเลยยังไม่จบเลยล่ะ สิ่งสำคัญ มิโกะจัง มิโกะจังอ่านแล้วจะไม่ลืมแน่หรอคะ เพลงนั้นมัน แต่ไม่จบสินะ
ดอกไม้สวยและน่ารักมากของสาวๆนักบัลเล่ สาวน้อยนักบัลเล่ได้รับดอกไม้สวยๆน่ารัก สาวน้อยเต้นบัลเล่บนเวทีอธิสรกับชนะภาและสลาดาน้ำ เอเปกกับพระและสลาดาน้ำ
เรสติงเกอร์ อย่าเพิ่ง
แล้วก็กดสติ๊กเกอร์
เรสติงเกอร์ แม้หน้าตาจะเหมือนกับรูปเบี้ยหมูดำเนินเปียก ที่เกี่ยวกับประวัติของโลกไลฟ์และสตรีไอดอลในตำนาน ตอนนี้เลยเหรอ คุณน่ะเป็นสตรีไอดอลแล้วแต่กลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโลกไลฟ์แอคชั่นเลยนะคะ เริ่มจากต้นกำเนิดของอะไร คุณไลล่าได้ยินหรือเปล่าคะ นี่ เดสมา
แล้วก็ถ่ายรูปบัลเล่ที่สวยที่สุด ฉันรักบัลเล่มากๆ
เปิดให้ดูอีกครั้งก็ได้
ถ่ายรูปให้เพื่อนๆดู ส่งให้อาเจียกาซา นิสุชาดีนิสาวนี
อยู่หมู่19เปียบหน้าตาคล้ายกับคุณเยี่ยมเหมือนกันเลยครับ
เพื่อนๆเต้นบัลเล่น่ารักที่สุดในโลก มินตี้รักบัลเล่มากๆ
อ๋อได้ตอนนี้มีชื่อว่า
ทำตัวเหมือนที่ป๊อปทำกัน ทำตัวเหมือนที่พิสุทธิ์ทำกัน
และความรู้สึกต่างๆลงไปใช่ไหมล่ะ
ลาล่าอาบน้ำร้องไห้เสียงร้องไห้เสียงแฮสะอึกสะอื้นเบอร์29เพราะว่าหนูคิดถึงน้ำมันเวฟ โปกะลาล่าเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลยนี่เบียนี่เวฟ มินตี้พูด เรสติงเกอร์เป็นไอสารวรพัฒน์ คนที่สารอยู่บ้านน้ำยวนอยู่หมู่19ทำแบบนี้อันนี้วุ้ย ดูว่าที่สอง อาสกดทำแบบนี้แม่หน้าตาจะเหมือนกับเป็นพี่บิ๊กแกสีพิกกี้ถูก ไอเป็นชาลพานิวรการพรหมเทพ เป็นเว็บหมายเลข10หญิงครีม
เป็นเพลงที่ดีมากเลย มีความเป็นที่ใจเหลือเกิน
สีขาวรอการหน้าตาเหมือนที่ติวุฒเปียบ สีขาวแล้วต้องทำยังไงให้เป็นวุฒแบบด้วย สีขาวร้องไห้ เอ็มร้องไห้วุฒแม่ไม่แต่งหน้าวุฒ สีขาวกรีดหมอผีหน้าตาเหมือนที่เดวุฒเปียบสอนกับชนะพาและสลาดาน้ำ Boys and girls come out to play โป๊กกับลาล่าแปลงร่างเป็น BM กับเวฟ เบบีร้องไห้เดี๋ยวดบาร์บี้ฟาดเบบีเด็กผู้หญิงเบบีเด็กผู้ชาย มินตี้อยากดูจีวเพชรอัญมณีมหัศจรรย์รูบี้เสียงผ้าเด็กหญิงจิดาพรแซ่ย่าง เธอคือหนิงพนวดีเรือนรายเลขาวันเกิด 29 กรกฎาคม
เกิดอะไรขึ้นล่ะ ใครยิ่งโทมัสแอนด์เฟรนส์เด็กผู้ชายกำลังร้องไห้น่าจะไปยิ่งเก้าระวังหนูคิดถึงตั้งแต่ว่าจะจบยัง เกิดอะไรล่ะ นี่ชิรุมิโรมาแล้ว ฮะ ไม่ ใครก็ได้ช่วยด้วย แดนยาทวิสทำร้ายสามีติราสามีติรา เกิดอะไรขึ้นล่ะผมไว้ระวังดีเอฟในลาแดงโมจิตราเวม นี่ ไว้ตาจองต้น ไลล่า กาเป็นเวฟโอ้การมันเป็นบี มันเป็นบี เดี๋ยวต้องตาบีบีเบบีผู้หญิงเบบีผู้ชาย เบบีเบบี เบบี น้องเบบีไม่หนูไม่อยากกินผักเมื่อกี้หนูเตรียมผักโอ้น้องเบบีไม่อยากกินผัก ไลล่าแพรวาไม่กินผักแพรวา แพรไม่กินผักแพรไม่กินผักแพรจะกินแต่ต้น ไลล่า สอง มันไม่ไปนี่นะก็จะไปหมดเลย เราบอกไลล่าเดี๋ยวจะหมด มีมันเป็นบาร์บี้กับเป็นพี่ป๊อก สามีตีตราอีกแล้วทำร้ายฉัน เกิดอะไรขึ้น นี่อะไร นี่ แค่แบบนี้ ตอนนี้รินหูต้องเจ็บพี่มันก็คนนี้บ้าว่า ไลล่าเบบีเอ็มแม่ โอ้ เบบีเอวา ไอ้ใจหนู เดี๋ยวต้องเยี่ยมกับเว็บเยี่ยม บอกอะไรล่าเป็นหนูนี่ไม่อยากกินผักให้ฟัง โอ้กีตาร์ไลล่า หนูไม่กินผักหนูไม่ตื่นมาหนูไม่กินแต่ทอดหนูแล้วไลล่าเริ่มงอเวีย ไลล่าเวีย ไลล่ามันไม่เย่ไม่เจอหมู ไม่อยากกินผัก
จีวเพชร season 1 อจีวชาม opening
แหม ในที่สุดวูดดี้ก็ยิ้มได้
จีวชามเปิด สัตว์เลี้ยงปรากฏกายขึ้นมา
เรสติงเกอร์นี่สารวรพัฒน์
เปิดจีวเพชรปรากฏกายขึ้นมา
หน้าตาคล้ายๆกับฟรุตเบี้ยหมูดำเนินเปียบอยู่นี่
สวยมากนาย สวยที่สุดกันทุกคน
เรสติงเกอร์หน้าตาเหมือนสารวรพัฒน์
เพื่อนๆรักเจียวแพ้ยามณีมหัศจรรย์น่ารักที่สุด
เรสติงเกอร์
สอนกับชาวพาและสลาดาน้ำ
อยู่นี่ครับคุณตานี่ก็วูดดี้หมูดำเนินอยู่นี่ค่ะอันนี้วูดดี้คิดว่าสีส้มมันสับสนแล้วเป็นหมีภูทาแบบมินิพิกกี้เบสทินีอินและซินเดอเรลล่าเบฮูชันวิกกี้พูดถึงแล้ว เรสติงเกอร์ แม้หน้าตาจะเหมือนกับฟรุตตี้องุ่นดำเนินเปียบอยู่นี่จ้า ถ่ายรูปอันไหน ว้ายแล้วเวฟน่าจะไม่สนใจได้แล้วสามีอิราทำไรแมกยันนะวินอิวเรียนลบอากานาน่าแอมเบอร์อากาตูน เกิดอะไรขึ้น สามีตีตรา เกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าเดี๋ยวเราเพียง โบ โอ NPM ไลล่าเสือเวเว ไลล่าเค ว่าไก่ โอ มันมีกับเวฟเดียว เอาไป อ๋อได้ตอนนี้มีชื่อน้องเรสติงเกอร์เป็นสาวรพัฒน์หน้าตาคล้ายกับวุฒิยังหัวดานเปียบ เปิดให้ดูอีกครั้งก็ได้ เปิด นี่จ้า เรสติงเกอร์นายสารวรพัฒน์อยู่หมู่19เปียบหน้าตาคล้ายกับวุฒิยังหัวดานเปียบแล้วครับอยู่นี่ครับ มันต้องโกรธแล้วทำแบบนี้เหมือนที่บิ๊กไทยเตี้ยตอนนี้ติดบิ๊กกี้แทน อ๋อได้ตอนนี้มีชื่อนะว่าเรสติงเกอร์นั้นมาเป็นสารวรพัฒน์อยู่หมู่บ้านน้ำยงอยู่หมู่19อยู่ที่โรงเรียนบ้านบางท่ามเปียบ ลอซิตี้ซอมบี้พินาต้าแก มีเงาหัวเยอะๆอันนี้เรสติงเกอร์เป็นสารวรพัฒน์อยู่นี่นะ ก็อะไรวะฉันนี่รักแก่ดีเอสิริวิทยาอย่างแรงเหมือนทางหอดีทางหาอย่างแรง คอมเพลต 空のブローチ数えながら
สีฟ้า
行こうよ。悩みも夢とかもみんな分け合いながら。ありがと
ทำไมถึงเจียวเพชรสวยจังขนาดนี้ ฝันเห็นโรงเรียนรัสเซียบัลเล่ต์
นิทานเรื่อง ถ้าพิษมีผู้สาวสลัดอกขาขอเสียงดังหน้าตาเหมือนชนะคาแซ่ย่างอย่างพวกปุ้มเปียบโมลี่เหมือนเสียงง่าย ต่อหน้าคนจะบานจากที่บัตแบรดแบรดอีซิสคิม แบรดไม่น่ารักเลย ดูพนักจะมีหน้าตาเหมือนแบรดดอกเตอร์แคลกรีดอันนี้ทางชอบแซ่ดาว เรื่องแม่มดกับปันปันดีเหมือนกันชแนลนะคะ แม่มดเสียงห้าเด็กลูกชุติการอนุกูลทรัพย์ ปันปันเสียงห้าเด็กชายธนทัศน์แซ่ดาว